ขอต้อนรับเข้าสู่ Thai Designer Challenge จุดฝันแฟชั่นไทย
พบกับรายการเรียลลิตี้แฟชั่นที่จะค้นหาสุดยอดดีไซเนอร์ของเมืองไทย ผ่านภารกิจที่เข้มข้น
มัน challenge เราทั้งหมดเลย
ต้องประทับใจกรรมการมากแน่นอน
10 ทีมสุดท้าย
มั่นใจ 100%เลยครับ
ทั้ง 21 แบรนด์นะครับ เราคัดเลือกมาแล้วอย่างดี
เป็นจุดเริ่มต้นสำหรับนักออกแบบไทย
มันจุดประกายความฝันของเขาจริงๆ
ซึ่ง 4 ทีมสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบ จะได้เปิด Pop-Up Store ที่สยามเซ็นเตอร์ เมืองแห่งไอเดียที่ล้ำเทรนด์เป็นเวลา 1 เดือน และจะมีผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ที่จะได้รับเงินรางวัล 100,000 บาท
ดีใจที่เห็นคนรุ่นใหม่เนาะ
คนที่มีฝีมือที่เซอร์ไพรส์ก็มีเยอะเหมือนกัน
เขาจะกลายเป็นทรัพยากรที่ดีของเรา
รายชื่อที่จีน่าจะประกาศต่อไปนี้นะคะ เป็นรายชื่อที่ไม่ได้ไปต่อค่ะ
เริ่มตอนแรกวันที่ 3 พฤษภาคมนี้ เวลา 1 ทุ่มตรง ทาง Facebook และ YouTube Woody สร้างสรรค์รายการโดย กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม